สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เสนอกล่องออมสินดิจิตอลนะครับ แบบส่งค่าเงินไปที่ LINE โดยตรงอัตโนมัตินะครับ เป็นวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไป test กันเลย หยอดเหรียญนะครับ แจ้งมาที่ LINE แล้วครับ แจ้งจำนวนบาทจำนวนเหรียญนะครับ เด้งเตือนนะครับ ทุกครั้งที่หยอดเหรียญก็จะเตือนไปที่ LINE อัตโนมัติ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ใครมาหยอดกระปุกออมสินนี้มันจะเด้งเตือนที่ LINE แล้วก็รวมยอดเงินให้ แล้วก็จะรวมยอดเงินให้ทุกบาทเลยนะครับมันจะเป็นระบบเคาน์เตอร์นะครับ นับเหรียญไปเรื่อยๆ ทีละหนึ่งบาทนะครับ เราหยอดเหรียญสิบมันก็จะนับเคาน์เตอร์ไปสิบครั้งนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ใช้ Arduino nano นะครับ เป็นตัวแสดงผลที่ แอล ซี ดี นะครับ ยี่สิบคูณสี่ นะครับ แล้วก็ตัวซ้ายคือ E S P แปดสองหกหก นะครับ เป็นตัวส่งข้อมูลไปที่ LINE นะครับตัวนี้นะครับ ด้านบนของกล่องนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ ชอบกด Subscribe ใช่กดแชร์ ถ้าแค่กดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ จะหมุนให้ดูเครื่องนะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้คือปุ่มรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตค่าเงินบาท แล้วก็จำค่าเงินครั้งล่าสุดไว้ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกุญแจนะครับ โอเค
หัวหน้า ผมเจอโทรศัพท์อะ
รับทราบ ทุกคนเราต้องไปกันแล้ว เป็นอันว่าจบเรื่องแค่นี้ ไม่ต้องสาธยายเพิ่มอีกแล้ว